อ้อมกอดขุนเขาแห่งรัก แต่งและพากย์เสียงโดยโรซี่นิยายรัก ในยอดดอยแห่งหนึ่งทางภาคเหนือของประเทศไทย ที่ห้อมล้อมไปด้วยสายหมอกและขุนเขาที่สลับซับซ้อน มีไร่ชาขนาดใหญ่สุดลูกหูลูกตา ชื่อไร่ชาภูตะวัน เป็นไร่ชาที่ใหญ่ติดอันดับต้นๆของประเทศไทย พ่อเลี้ยงภูตะวัน ชายหนุ่มอายุ 37 ปี หน้าตาดี หล่อเหลา ผิวขาวสูงโปร่ง เขาได้รับมรดกมาจากพ่อกับแม่ของเขา ที่เสียชีวิตไปด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ ทั้งคู่เมื่อหลายปีก่อน ภูตะวันยืนอยู่ที่ระเบียงชั้นสองของบ้านทรงยุโรปหลังใหญ่สีขาว ซึ่งอยู่ในไร่ชาที่สามารถมองออกไปได้ไกล ชายหนุ่มยืนดูไร่ชาของเขาแบบสุดลูกหูลูกตา ชายหนุ่มถือถ้วยกาแฟอุ่นอยู่ในมือ เขาปล่อยอารมณ์และใช้ความคิด พร้อมกับยืนดื่มกาแฟในมือของเขา และสูดอากาศยามเช้าด้วยความเพลิดเพลิน แล้วก็มีเด็กชายตัวน้อยวัย2 ขวบครึ่ง วิ่งมาเกาะที่ขาของเขา ชายหนุ่มหันลงมองเด็กชายตัวน้อยด้วยความรักเป็นที่สุด และวางแก้วกาแฟลง พร้อมกับอุ้มเด็กชายตัวน้อยขึ้นมา อยู่ในอ้อมกอดอย่างทนุถนอม ภูฟ้า ลูกชายคนเดียวของพ่อเลี้ยงภูตะวัน เด็กชายตัวน้อย เป็นทั้งแก้วตาดวงใจ และเป็นเพียงคนเดียวที่ภูตะวันรักมากที่สุด ภูฟ้าเกิดมาจากความเมาที่ภูตะวันเองพลาดพลั้งโดยไม่ตั้งใจ ส่วนแม่ของภูฟ้าเองก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมีลูกเสียด้วยซ้ำ เธอยังสนุกกับชีวิตโสด และเธอก็ได้เงินก้อนโตจากภูตะวัน เพื่อแลกกับการที่เธอจะไม่มีสิทธิ์กับภูฟ้าอีกต่อไป ซึ่งหญิงสาวก็ยอมรับแต่โดยดี เพราะเงินมากขนาดนี้ที่ชาตินี้ทั้งชาติ เธอก็อยู่ได้สบายๆ โดยไม่ต้องทำงานตลอดชีวิตก็อยู่ได้ มันคุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้ม ที่จะรับเงินก้อนนี้ และออกมาจากชีวิตของภูตะวันและภูฟ้า สิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปนั้น เพราะเขาเสียใจที่ต้องอยู่คนเดียวในโลกใบนี้ ซึ่งในตอนเด็กเขาก็ถูกส่งให้ไปเรียนที่อังกฤษ โดยไม่มีพ่อกับแม่อยู่ด้วย พอโตมาพ่อกับแม่ก็มาจากเขาไปอีก เขาจึงเสียใจมาก จนใช้ชีวิตด้วยความประมาทและมึนเมาในช่วงนั้น จนในตอนนี้ เขามีอีกหนึ่งชีวิตที่เป็นทุกอย่างในชีวิตของเขา ที่เขาจะต้องรับผิดชอบด้วยชีวิตเช่นกัน วันที่ภูตะวันพาเด็กชายทารกตัวน้อย ภูฟ้าเข้ามาที่บ้าน เขาบอกกับทุกคนว่านี่คือลูกชายของเขา แต่แม่เด็กตายแล้ว ทุกคนในไร่ภูตะวันรับทราบ และไม่มีใครกล้าถามถึงเรื่องของคุณแม่ของคุณหนูภูฟ้า ภูตะวันจ้างพยาบาลพี่เลี้ยงเด็กมาเลี้ยงดูภูฟ้าที่ไร่ภูตะวัน จนตอนนี้เขาต้องคิดเตรียมการที่จะปูพื้นฐานให้กับลูกชาย ก่อนที่ภูฟ้าจะเข้าโรงเรียน เขาจึงประกาศรับสมัครครูให้ลูกชายในอินเทอร์เน็ต เขาอยากให้ลูกได้ภาษาอังกฤษ เพราะในอนาคตวันหนึ่งข้างหน้า ภูฟ้าก็จะต้องไปเรียนต่อที่เมืองนอกแน่นอน บุษรา หญิงสาวเรียบร้อย อายุ 23 ปี เธอมีผมยาวดำขลับ ตากลมโต จมูกโด่งได้รูป รับกับคิ้วโก่งสวย ปากอิ่มแดงระเรื่อ ร่างเล็กและได้สัดส่วน มีส่วนโค้งเว้าที่สวยงาม เธอเป็นนักศึกษาอักษรศาสตร์จบใหม่ จากมหาวิทยาลัยชื่อดัง บุษรามีเพื่อนรักชื่อเนตรนภา เนตรนภาเป็นสาวเหนือ ลงมาเรียนที่กรุงเทพ เมื่อมาอยู่เมืองหลวง ต้องเรียนแข่งขันกันมาก เนตรนภาเธอโชคดี ที่บุษราเป็นเด็กเรียนเก่ง และมีน้ำใจกับเนตรนภามาก เนตรนภาจึงได้เป็นเพื่อนรักกับบุษรา เนตรนภาชวนบุษราขึ้นไปเที่ยวภาคเหนือที่บ้านของเธอ แต่บุษราก็ไม่เคยได้มีโอกาสไปบ้านของเนตรนภาทางภาคเหนือเลย เพราะการเดินทางก็ต้องมีค่าใช้จ่าย เธอจึงยังไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปทางภาคเหนือเลยสักครั้ง และเนตรนภาเอง เธอก็ไม่เคยพูดโอ้อวด หรือพูดอะไรมากเกี่ยวกับครอบครัวของเธอ ซึ่งจริงๆแล้ว เนตรนภาเป็นลูกสาวคนเล็กของพ่อเลี้ยงอินแปลง เจ้าของไร่ชา ที่ใหญ่ติดอันดับของประเทศไทย แต่ทว่าพ่อเลี้ยงอินแปลงก็มีอายุมากแล้ว เขาจึงยกกิจการทั้งหมดให้บุรินทร์ลูกชายคนโตของเขาดูแล เพราะเนตรนภาเองก็ยังเรียนหนังสืออยู่ ส่วนแม่ของบุรินทร์และเนตรนภาเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว ด้านบุษรา เธออาศัยอยู่กับพ่อของเธอสองคน พ่อของบุษราขับรถแท็กซี่ ถือว่าฐานะของเธอก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่บุษราเป็นเด็กดีและเรียนเก่ง พ่อของเธอจึงกัดฟันส่งเธอเรียนจนจบปริญญาตรี เนตรนภาเคยมาที่บ้านของบุษรา ทำให้เธอยิ่งเห็นใจเพื่อนและเข้าใจ เธอจึงคอยช่วยเหลือบุษราบ้างตามโอกาส เพราะบุษราเองก็มีน้ำใจติวหนังสือให้เนตรนภาเสมอ เมื่อเรียนจบ เนตรนภาก็ต้องกลับเหนือเพื่อไปช่วยงานที่บ้าน ส่วนบุษราเธอก็หางานทำ แต่ด้วยเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ งานก็หายาก เธอหางานมาสักพักก็เริ่มท้อ จนวันหนึ่ง เธอก็เห็นประกาศรับครูส่วนตัว เน้นภาษาอังกฤษ ซึ่งค่าจ้างแพงมาก แต่ว่าต้องไปทำงานที่ไร่ภูตะวัน และมีสัญญาจ้าง1 ปี เธอจึงปรึกษากับพ่อ ซึ่งพ่อของเธอก็ตามใจลูกสาว ถ้าลูกอยากไป บุษราจึงส่งใบสมัครทางอีเมล หลายวันต่อมา เสียงโทรศัพท์มือถือของเธอก็ดังขึ้น เสียงปลายสายเป็นผู้ชาย แจ้งว่าโทรมาจากไร่ภูตะวัน บอกให้เธอขึ้นมาสัมภาษณ์งาน ซึ่งเธอก็ถามไปตามตรงว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางใครจ่ายคะ เสียงปลายสายเงียบไปสักครู่ เพราะกำลังถามอีกคน และสักพักก็ตอบกลับมาว่า ทางไร่เป็นคนจ่ายให้ครับ เราจะส่งตั๋วเครื่องบิน และ confirm เวลาสัมภาษณ์งานอีกทีทางอีเมลนะครับ บุษราดีใจและตื่นเต้นมาก เพราะเป็นงานที่แรกที่เรียกให้เธอเข้าไปสัมภาษณ์งาน แถมยังอยู่ไกลมากด้วยสิ ส่วนทางด้านปลายสาย ผู้จัดการอำนวย หนุ่มที่เป็นมือขวาคนเก่งของภูตะวัน เขาเป็นผู้ที่โทรหาบุษรา ให้เธอมาสัมภาษณ์งาน และเขาก็เป็นคนถามนายจ้างหนุ่ม เรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางของคุณครูที่จะมาสัมภาษณ์งาน คุณภูตะวันจะให้มาสัมภาษณ์วันไหนเวลาเท่าไหร่ก็แจ้งมานะครับ เดี๋ยวผมจะได้ confirm กับคุณบุษราครับ ภูตะวันแจ้งวันและเวลาให้กับอำนวยเรียบร้อย เขาก็มีความคิดในหัวผุดขึ้นมา นี่ยังไม่ได้ทำงานเลย ถามเรื่องค่าเดินทางเลยนะคุณครู เขาเริ่มอยากจะเห็นหน้าคุณครูสาวเสียแล้วสิ เสร็จแล้วเขาก็เดินมาที่บ้าน และแจ้งกับป้านอมว่า ฝากคุณหนูด้วยนะครับป้า คืนนี้ผมจะไปค้างกับรถสุคน ป้านอมรับคำ ภูตะวันก็ขับรถออกไปจากไร่ เพื่อไปหารถสุคน รถสุคนเป็นนักร้องประจำขับไฮโซชื่อดังของจังหวัด เธอเป็นผู้หญิงที่สวย และมีเสน่ห์ รูปร่างหน้าตาดีมาก เธอหลงรักภูตะวัน พ่อเลี้ยงหนุ่มหล่อ รวยระดับประเทศ และเธอก็พยายามทำทุกวิธีที่จะได้เข้ามาอยู่ในไร่ภูตะวันกับเขา ในฐานะนายหญิงของไร่ภูตะวัน แต่ภูตะวันไม่เคยเปิดโอกาสให้หล่อนเลย ยามเขาเหงา เขาก็มาหาเธอเป็นครั้งคราว แต่ไม่เคยพาเธอไปที่ไร่เลยสักครั้ง เพราะภูตะวันไม่อยากให้ภูฟ้าเห็น ลมอะไรพัดพ่อเลี้ยงภูตะวันมาคะเนี่ย รสสุคนเอ่ยขึ้น ภูตะวันยิ้มแต่ไม่ตอบอะไร ผมรอคุณเลิกงานนะครับรถ รถเลิกงานตอนนี้เลยค่ะ รถคิดถึงคุณค่ะภู พูดแล้วเธอก็โผล่เข้ากอดภูตะวัน แล้วทั้งสองก็ออกจากคลับชื่อดัง ไปต่อกันที่บ้านของรสสุคน ซึ่งบ้านหลังนี้พ่อเลี้ยงภูตะวันเป็นคนซื้อไว้ เมื่อเวลาที่เขามาหาเธอ และรสสุคนก็พักอาศัยอยู่ที่นี่ รสสุคนปรนเปรอสวาทให้พ่อเลี้ยงจนล้น เธอใช้กลเม็ดเด็ดพรายทุกอย่าง ออกมาใช้กับพ่อเลี้ยงสุดหล่อสุดที่รัก เพื่อหวังให้เขารักเธอ แต่มันก็ไม่เคยลึกซึ้งอะไรกับพ่อเลี้ยงภูตะวันเลย เพราะเขาก็รู้ว่าที่รสสุคนยังคงอยู่กับเขา เพราะอย่างเดียวเลยก็คือเงิน เพราะไม่มีใครที่จะให้เงินเธอได้มากเท่าเขาก็แค่นั้นเอง พ่อเลี้ยงจึงไม่ยอมเปิดใจกับรสสุคน แต่รสสวาทของรสสุคนทำให้พ่อเลี้ยงมีความสุข และทั้งสองก็ตกลงกันแล้วว่าจะคบกันในสถานะไหน ซึ่งรสสุคนก็ยอมรับ บ่ายวันนั้น บุษราเช็คอีเมลของเธอ ก็ได้รับวันเวลาสัมภาษณ์งาน และเที่ยวบินที่จะบินขึ้นมาทางภาคเหนือ เธอดีใจมากที่จะได้ขึ้นเครื่องบิน เพราะตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยได้ขึ้นเครื่องบินสักครั้ง แต่อีกใจก็เริ่มสั่นๆ เพราะต้องห่างกับพ่อ ซึ่งพ่อก็อายุมากขึ้นทุกวัน พ่อของเธอก็ให้ความมั่นใจกับลูกสาว ไม่เป็นไร พ่ออยู่ได้ หนูไปทำงานเถอะ เพื่ออนาคตของลูกนะ เชื่อพ่อ อย่าห่วงพ่อ หนูต้องโต ต้องยืนด้วยขาตัวเองนะลูก บุษราตื้นตันจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ โผเข้ากอดพ่อทันที วันเดินทางมาถึง พ่อของบุษราขับรถมาส่งเธอที่สนามบิน และร่ำลาพร้อมกับอวยพรให้ลูกสาวโชคดี บุษราคิดในใจ เอาละเป็นไงเป็นกัน ตกงานมาหลายเดือนแล้ว และเธอก็จะต้องได้งานนี้ให้ได้ เพราะค่าจ้างที่เขาจ่ายมันสูงมาก ซึ่งสูงกว่าวุฒิการศึกษาที่เธอมีเสียอีก หญิงสาวนั่งเครื่องบินเป็นครั้งแรก เธอตื่นเต้นมาก ยิ่งภาพมุมสูงจากหน้าต่างของเครื่องบิน ที่เห็นมุมกว้างด้านล่าง ช่างสวยงามเหลือเกิน ยิ่งพอเข้าเขตภาคเหนือ ภูเขาสูงเรียงรายที่ด้านล่าง ช่างสวยงามสะกดสายตาเธอมากๆ บุรินทร์ที่ขึ้นเครื่องมาลำเดียวกันกับบุษรา เขาพบเธอตอนลงเครื่อง เพราะเขาก็มารอกระเป๋าที่สายพาน ส่วนเธอก็มารอรับกระเป๋าที่สายพานเช่นกัน บุรินทร์มองบุษราอย่างไม่วางตา แต่หญิงสาวเองยังไม่รู้ตัว เพราะจ้องแต่สายพาน รอกระเป๋าของเธอ จนกระเป๋าของเธอเลื่อนมาตามสายพาน หญิงสาวขยับจะยกกระเป๋าของเธอขึ้นจากสายพาน บุรินทร์จึงเดินเข้ามา ผมช่วยนะครับ ใบนี้เหรอครับ หญิงสาวยืนงง พร้อมตอบว่า อ๋อใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ผมชื่อบุรินทร์ครับ ขอบคุณค่ะคุณบุรินทร์ แล้วเธอก็ยิ้มหวานให้ชายหนุ่มอย่างเป็นมิตร บุรินทร์ตะลึงในความสวยของบุษรามากๆ คุณชื่ออะไรครับ ดิฉันชื่อบุษราค่ะ ทั้งสองคุยกันและเดินเข็นรถที่มีกระเป๋าวางอยู่บนรถเข็นอีกทีออกมาด้วยกัน บุรินทร์จึงมีโอกาสได้พูดคุยกับเธอต่อ คุณบุษรา มีคนมารับไหมครับ ถ้าไม่มีผมขออนุญาตไปส่งได้ไหมครับ บ้านคุณอยู่ที่ไหน อ๋อ ดิฉันไม่ใช่เป็นคนที่นี่หรอกค่ะ ดิฉันขึ้นมาสัมภาษณ์งานค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณบุรินทร์ คุณจะไปสัมภาษณ์งานที่ไหนครับ ที่นี่ผมรู้จักทุกที่เลย ให้ผมไปส่งได้นะครับ ดิฉันจะมาสัมภาษณ์งานที่ไร่ภูตะวันค่ะ หรอครับ บุรินทร์พูดได้แค่นั้นก็มีเสียงตะโกนร้องเรียก คุณบุษรา คุณบุษรา ทางนี้ครับ บุษราหันไปเห็น ดิฉันต้องขอตัวก่อนนะคะ คุณบุรินทร์ มีคนมารับแล้วค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักครับ คุณบุษรา แล้วหญิงสาวก็เดินจากไป ทิ้งไว้แต่ชายหนุ่มที่ยังยืนมองตามหลังหญิงสาวไปจนลับสายตา อำนวยมารับบุษราที่สนามบิน เมื่อเขาเห็นบุษราก็ทักทาย เพราะรูปในใบสมัครนั่นเอง แต่ทว่าตัวจริงของบุษรา สวยกว่าในรูปในใบสมัครงานเสียอีก สวัสดีครับคุณบุษรา ผมชื่ออำนวยนะครับ เป็นผู้จัดการที่ไร่ภูตะวันครับ คุณบุษราเดินทางมาเหนื่อยไหมครับ หญิงสาวยกมือไหว้อย่างนอบน้อม สวัสดีค่ะคุณอำนวย การเดินทางไม่เหนื่อยหรอกค่ะ ดิฉันตื่นเต้นมากกว่า เพิ่งเคยขึ้นเครื่องบินเป็นครั้งแรกค่ะ ดิฉันคิดว่าทางไร่จะส่งตั๋วรถไฟให้ดิฉันอีกนะคะตอนแรก อำนวยยิ้ม ไม่หรอกครับ พ่อเลี้ยงท่านใจดีครับ พ่อเลี้ยงภูตะวันเป็นเจ้าของไร่ภูตะวันครับ และท่านก็จะเป็นคนสัมภาษณ์งานคุณบุษราในวันพรุ่งนี้ อ๋อค่ะ แล้วทั้งสองก็เดินมาขึ้นรถ เดี๋ยวผมจะพาคุณบุษราขับรถขึ้นดอย ทางลำบากหน่อยนะครับ ถ้าคุณบุษราเวียนหัว บอกผมเลยนะครับ ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ทางไม่ค่อยดีนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วก็คดเคี้ยวเลาะเขานะครับ งั้นดิฉันขอหลับเลยแล้วกันนะคะคุณอำนวย ดิฉันน่าจะเมารถค่ะ ถ้าทางคดเคี้ยวขนาดนี้ ดีเลยครับ งั้นผมจะไม่รบกวนคุณครูนะครับ หญิงสาวนอนหลับจนมาถึงไร่ภูตะวัน ระหว่างที่เธอหลับ อำนวยก็แอบมองหน้าสวย และคิดในใจ ขอให้คุณบุษราคนนี้ได้งานทีเถอะ เขาอยากให้ภูตะวันได้มีใครสักคนมาอยู่ใกล้ๆ และลองเปิดใจคบใครสักคน เพราะอำนวยรู้ดีว่านายหนุ่มของเขาเหงาและโดดเดี่ยวมาก คุณบุษราครับ คุณบุษรา ถึงไร่ภูตะวันแล้วครับ อ๋อค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะคุณอำนวย เธอยังคงงัวเงีย แต่เมื่อเปิดประตูลงจากรถ เธอก็ตาลุกวาว หญิงสาวตะลึงกับความสวยงามของไร่ชา ที่ขึ้นเป็นแถวอย่างเป็นระเบียบ กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา และบ้านทรงยุโรปสีขาวสองชั้นหลังใหญ่ ที่เด่นตระหง่านอยู่กลางไร่ชาภูตะวัน ซึ่งภาพแบบนี้บ้านเธอไม่มี เพราะว่ากรุงเทพวุ่นวายมาก ที่นี่สวยจังเลยค่ะ คุณอำนวย อากาศก็ดีมากๆเลยค่ะ ที่นี่อากาศดีมากครับ คุณบุษรา ยิ่งตอนเช้ายิ่งสวยครับ หรอคะ งั้นพรุ่งนี้เช้าดิฉันจะรอดูนะคะ หญิงสาวยิ้มหวานให้อำนวยด้วยความตื่นเต้น ว่าแล้วอำนวยก็ยกกระเป๋าของเธอมาที่บ้านพักคนงาน ที่อยู่ห่างจากบ้านพ่อเลี้ยงออกมาอีก หญิงสาวเดินไปช่วย คุณอำนวยคะดิฉันยกเองได้ค่ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมถือให้ และจะพาคุณบุษราไปที่ห้องพักนะครับ หญิงสาวยกมือไหว้ขอบคุณ ขอบคุณมากนะคะ และเดินตามอำนวยไปอย่างตื่นเต้น จนถึงห้องพัก อำนวยแจ้งให้บุษราทราบ ระเบียบของที่นี่ และเวลาอาหารทั้ง3 มื้อ ที่นี่ดีจังเลยค่ะ มีอาหารให้พนักงานทานด้วย อ๋อ คุณภูตะวันท่านใจดีครับ คุณบุษรา งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ คุณครูจะได้พักผ่อน หญิงสาวยกมือไหว้ขอบคุณอีกครั้ง แล้วเธอก็โทรหาพ่อทันที และบอกพ่อว่าเธอมาถึงแล้ว ทุกอย่างเรียบร้อยดี พ่อของเธอจะได้ไม่เป็นห่วง ที่ระเบียงใหญ่ชั้น2ของตึก ภูตะวันยืนดูหญิงสาวผู้มาเยือนอยู่เงียบๆ จบตอนที่1แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับฟัง และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ